สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเปิดเสียงการแจ้งเตือนของ Messenger นะคะสำหรับท่านใดที่เวลาที่มีคนทักเข้ามาแล้วนะคะ มันไม่แจ้งเตือนมันไม่ดังนะคะ ก็มีวิธีการแก้ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งที่เราจะเช็คว่า Facebook ของเรานะคะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือเปล่านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ Play Store ค่ะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ค้นหาคำว่า Facebook ค่ะ นี่สำหรับของท่านใดที่ขึ้นว่าอัปเดตนะคะ เราแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ กดอัปเดต Facebook ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ Facebook ของเรานะคะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ ซึ่งของดาวนะคะก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วดาวก็ back กลับค่ะ ไปเช็คอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ Messenger นะคะ นี่คลิกเข้าไปเลยค่ะ Messenger ของดาวนะคะ ก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีแก้ที่หนึ่งนะคะ ของดาวก็คือผ่านไปค่ะ ถ้าของเพื่อนๆนะคะ ถ้าอัปเดต Facebook แล้วก็ Messenger แล้วมันยังไม่แจ้งเตือนนะคะ ก็เราก็ไปทำวิธีที่สองกันได้เลยนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือการที่เข้าไปที่คำว่า Messenger ค่ะ นี่ Messenger ของเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนมองไปที่มุมบนด้านขวานะคะ จะเห็นขีดสามขีดนะคะ ติ๊กเข้าไปหนึ่งทีค่ะ สังเกตที่รูปฟันเฟืองนะคะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆมองหาคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงค่ะ ติ๊กเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ สำหรับของเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่สับสวิตช์เป็นสีน้ำเงินนะคะ เราแนะนำให้เพื่อนๆสับสวิตช์ให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนและเสียงของ Facebook นะคะ ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูเช่นว่า ของเรามันไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับของท่านใดที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้สับสวิตช์ด้านขวานะคะ ให้มันขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าฟองคำพูดนะคะ หรือมือถือบางท่านนะคะ อาจจะเขียนว่า Chat Head นะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ ของท่านใดที่ยังปิดอยู่นะคะ กดมันเขียนว่าไม่เปิดหรือว่าปิดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กไปที่คำว่าการสนทนาทั้งหมดแสดงเป็นบับเบิลนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะมันจะช่วยเรานะคะ เวลาที่มีคนทักแชทเรามานะคะ มันจะเป็นวงกลมอะค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นวงกลมแล้วก็มีรูปหน้าของคนที่ทักแชทเราขึ้นมานะคะ ก็จะช่วยในการดูได้ง่ายนะคะ ว่าใครนะคะทักมาหาเรานะคะ ส่วนวิธีที่สองก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ทำวิธีที่สองแล้วนะคะ ก็ยังไม่เด้งอีกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่การตั้งค่าของมือถือของเราได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนนะคะ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าแอปค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า messenger นะคะ ในที่นี้นะคะ ถ้าของท่านใดไม่ขึ้นนะคะ ให้ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าดูทั้งหมดนะคะ ของดาวก็จะติ๊กที่คำว่าดูทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แอปนะคะ แล้วก็หาคำว่า messenger ค่ะ อืม messenger อยู่ไหนนะ นี่ของดาวเจอแล้วนะคะ ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ติ๊กเข้าไปที่คำว่าการแจ้งเตือนค่ะ นี่นะคะ ถ้าของเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ กดปิดอยู่อย่างนี้นะคะ ก็แนะนำให้กดเปิดเลยนะคะ มันจะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนของแชท การโทรนะคะ แล้วก็สตอรี่ต่างๆนะคะ ก็เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะสำหรับวิธีการเปิดเสียงแจ้งเตือนของ Messenger นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ทำกันดูได้นะคะ ได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตอบ ช่วยแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ